สวนเนาะมารีแลกซ์หรือว่ามา พัก สายตากันนะคะด้านนี้จะเป็น เป็นน้ำเป็นอ่างน้ำเนาะเป็นเก็บน้ำเป็นเรียกสะพานไหยางนะ เออเปิดดอกไม้นำเนาะส่วนหลายเพิ่นจะมาเซลฟีหรือว่ามา เดินเล่น เป็นสะพานน้อยๆ กราบทักทายสบายดีท่านผู้ชมทุกท่านจ้ามื้อนี้มาพ้อกับน้องอีกเนาะ เอ่อมื้อนี้น้องจะพาพี่ๆ เอฟ ซี มาเที่ยวกันที่สวนจตุอ่าบ่แม่นสวนจตุจักรเนาะเป็นสวนรถไฟอีกโซนหนึ่งนะคะพี่น้องแบบว่าเป็นที่แบบรีแลกซ์หรือว่าเป็นที่แบบว่าเห็นคนไทยมาเที่ยวหลายเนาะ ในบ่อนนี้อันนี้ประมาณเอ่อเกือบหกโมงแล้วเนาะแต่ว่าก็ยังแบบ สว่างอยู่นะแบบบ่ทันมืดเนาะจ้าท่านผู้ชมน้องมื้อนี้จะพาเข้าป่าเนาะหรือว่ามามาเบิ่งรีแลกซ์แบบว่ามาเบิ่งสวนกลางอ่า อิหยังเพิ่นว่า กลางกรุงเนาะน้องก็บ่ได้มาโดนแล้วเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะจ๊ะก่อนสิไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe ให้ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องนั่นเองเนาะมาเป็นเพื่อนกันหลายๆจ้า เดี๋ยวสิพาทัวร์หรือว่าพาเลาะเนาะไป ทุกคนมื้อนี้สิพาย่างเลาะอยู่ที่เอ่อ สวนเนาะมารีแลกซ์หรือว่ามา พัก สายตากันนะคะด้านนี้จะเป็น เป็นน้ำเป็นอ่างน้ำเนาะเป็นเก็บน้ำเป็นเรียกสะพานไหยางนะ เออเปิดดอกไม้นำเนาะส่วนหลายเพิ่นจะมาเซลฟีหรือว่ามา เดินเล่น เป็นสะพานน้อยๆ
ว่าสิเปลี่ยนไปบ่
เออ แล้วสิพาสัญญางสะพานใหม่ เอ ບ່ອນນີ້เพิ่นจะเขียนป้ายไว้เนาะว่าเพิ่นปลูกปลูกหญ้าแพรกกันนะคะ หรือว่าย่างมาชมได้เลยเนาะมาเซลฟีคล้ายๆอยู่เพิ่นเฮ็ดแบบวิวแบบงามมากๆเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งตัวนี้ก่อนนะเพิ่นเฮ็ดนะน่ารักน่ารักมีบันไดลงไปให้เบิ่งด้านหลังก่อนเด้เพิ่นเฮ็ดงามเนาะแล้วเดี๋ยวน้องจะพาพี่ๆ เอฟ ซี ย่างเลาะไปฟังนั้นจักหน่อยก่อนเนาะตอนนี้ให้เบิ่งข้างเอ้ยบ่แม่นข้างแนมมาคล้ายๆข้างหมากถั่วเนาะแต่ว่ามันเป็นเอ่อต้นอิหยังนี่อ๋อต้นฝายบ้านน้องเอิ้นต้นดอกฝายหรือว่าต้นเอ๊ะแม่นบ่หรือต้นอันอันนั้นวะน้องบ่เห็นหมากมันเนาะเอ้ยหยังกระเจี๊ยบบ่หรือว่าอิหยังนี่ล่ะเนาะน้องก็บ่ค่อยน่าจะเป็นต้นกระเจี๊ยบบ่พี่น้องผู้ใดรู้บอกแหน่เนาะ <laughs> นี่เดี๋ยวเราจะพาลอดอุโมงค์นี่นะเพิ่นเฮ็ดโอ้น่ารักแรงเนาะทุกอย่างเฮ็ดขึ้นมาแบบว่าจากธรรมชาติฟีลคืออยู่เกาหลีนี่ <laughs> สวยงามอีหลีพี่น้องเอ้ยเพิ่นปลูกมีแต่สมุนไพรเนาะปลูกตะขอกตะไคร้โอ้ข้างบนมีกาหลายแท้ปลูกตะไคร้ปลูกต้นไม้อันนี้คือคล้ายๆเพิ่นเพิ่งปลูกบ่หรือว่าจั่งใดเนาะหรือน้องเพิ่งมาบ่น้องบ่ได้มาโดนเติบแล้วเนาะพี่น้องแบบว่าเบิ่งแหน่อันนี้อยู่บนนี้จะมีต้นอ่ากระเจี๊ยบต้นบัวเนาะแล้วก็ต้นแบบว่าอิหยังต้นแก้วมังกรเนาะที่เพิ่นปลูกสวยงามมากๆธรรมชาติกลมกลืนทุกสิ่งอย่างแบบโอ้โฮคล้ายๆเศรษฐกิจพอเพียงจะพาไปเบิ่งต้นอันนี้โอ้เพิ่นเฮ็ดครัวย่างแบบว่าที่จริงคนมาหลายหลายนะทุกคนมาคนมีคนเนาะคนหลายเลยโอ้เอส่วนหลายเพิ่นมาเซลฟีเนาะเบิ่งโอ้ยคนตั้งกล้องหลายหลายอันนี้มื้อนี้ก็มาเธออ่าผู้เดียวเองล่ะเนาะจ้าท่านผู้ชมเดี๋ยวจะพามารีแลกซ์เนาะมื้อนี้เป็นวันหยุดของน้องนั่นเองเนาะก็เลยพามาเลาะใกล้ๆบ่ไกลเนาะเพราะว่ามื้อนี้ <laughs> วันหยุดก็ต้องแบบว่า <laughs> เก็บห้องเนาะทำความสะอาดซักผ้าซักแพรเรียบร้อยเนาะแล้วก็ออกมารีแลกซ์หรือว่าออกมาย่างเล่นเล็กน้อยเนาะแบบมาอัปเดตหรือว่ามาแบบเฮ็ดคอนเทนต์ใกล้ๆเนาะวันพักผ่อนพาเข้าอุโมงค์นะงามอีหลีเดี๋ยวสิพาย่างเลาะอีก ไป สิพาขึ้นสะพานไม้ไผ่ เนี่ยที่จริงเพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเป็นหัวเนาะไม้อ่าต้นแฝกบ่เพิ่นเอิ้น เดี๋ยวสิพาเข้าไป เราต้องเข้าไปข้างในกันหน่อยหนึ่งนะ จุ้ย เด้ เราจะไปกันนะ ว้าว เพิ่นเฮ็ดทางย่างงามขนาด ฟีลเหมือนอยู่เกาหลีนะ <laughs> อยู่นี่แม่นแม่นสวนรถไฟกันเนาะถ้าผู้ใดบ่เคยมามาสามารถมาเที่ยวได้นั่นเองเพราะว่าอยู่นี่เป็นแบบว่า เชื่อมกับอ่า อิหยังเพิ่นเอิ้นว่า บี ที เอส หมอชิตเนาะหรือว่าอ่าน้องหั้นย่างมาก็ได้เนาะเพราะว่า เราย่างข้ามสวนออกกำลังกายหน่อยหนึ่งเนาะมาแล้วก็เลยบ่อนเพิ่นเต้นแอโรบิกมาหน่อยหนึ่งท่านผู้ชมก็เห็นเนาะ แต่ถ้าผู้ใดบ่เคยมาแม่นสับสนเติบอยู่ แต่สามารถถามเจ้าหน้าที่เพิ่นได้เนาะเพราะว่าเพิ่นมีที่จอดรถนะ อยู่สวนวิ่งออกกำลังกายนะ ย่างมาเชื่อมสวนรถไฟได้นั่นเองนะ อันนี้เราก็อยู่ในป่า หญ้าแฝกเด้อ อ่ะเลาะเพิ่นเฮ็ดหัวแบบน่ารักมากๆเลยนะ ด้านหลังเรานะ ไปสิพาย่างไปพุ่นนะ ทุกคนเบิ่งเพิ่นเฮ็ดน่ารักน่ารัก อยู่นี่ก็แม่นแบบว่า สายกล้องสายไปสายมาเนาะ <laughs> เดี๋ยวน้องตั้งกล้องเซลฟี่กันเนาะแบบว่าน่ารัก วันนี้แบบเป็นจุดหนึ่งอีกที่แบบว่าหลายๆคนมาเซลฟี่กันเนาะ เฮ็ดคักอีหลีงาม เพิ่นปลูกไว้ได้แบบอันนั้นเนาะสะอาดสะอ้างมากๆเลยทางเดิน แล้วก็เป็นแบบว่าบ่ให้เพิ่นเฮ็ดรั้วกั้นบ่ให้ต้นแฝกหล่นใส่ อยู่บ้านน้องเนี่ยเพิ่นเอาไปเฮ็ดไม้กวาดเนาะ หญ้าคำแฝก ไปเดี๋ยวเราจะออกจากสวนก่อน เอ้ย หกโมงแล้ว ฝั่งนั้นจะเป็นสนามเด็กเล่นกับอ่าบ่อนเล่นเบสบอลกันเนาะ หรือว่าเพิ่นเตะปิงปองก็แม่นเนาะหลายหลายกิจกรรมเลย สวนเพิ่นใหญ่เนาะ กว้างมากๆเลย โซนนั้นคนจะหลายเป็นพิเศษเนาะ เอ๊ะ จุดนี้ก็เป็นจุดเซลฟีอีกวันหนึ่งเนาะแต่ว่า มื้อนี้ <laughs> เซลฟีหลายแล้วพอแล้วเนาะโอ้ ดอกก้านกองเนาะบ้านน้องเอิ้นแต่อยู่นี่เพิ่นเอิ้นดอกหยังบ่รู้เด้อท่านผู้ชมมื้อนี้งามงาม ส่วนหลายเพิ่นจะมาอ่าถ่ายรูปกับเซลฟีกันเนาะ อ๋อแบบนี้เป็นสนามคล้ายๆว่าให้เด็กน้อยเล่นกันนะคะ มีต้นไม้ใหญ่ๆเลยเนาะเด้ เด็กน้อยปีนเล่นเนาะ ไป ตอนนี้เราก็จะไป กลับแล้วเนาะเพราะว่า เริ่มมืดแล้ว มีกระต๊อบน้อยริมน้ำอีกต้นนี้มันคล้ายๆว่าคล้ายๆว่าให้ผู้คนมาตกปลา อันนี้เส้นปั่นจักรยานเนาะ ร่มรื่นมากๆเลย นั่งพักผ่อน ปลูกกระต๊อบน้อยให้อีก ด้านนี้จะเป็นห้องน้ำนะ ว้าว ด้านนี้จะเป็นสโมสรกันเนาะ จะเป็นเอ่อ ที่เพิ่นออกกำลังกายแล้วก็เป็นสระว่ายน้ำของสวนรถไฟ อันนี้เส้นสีเขียวเพิ่นจะปั่นจักรยานกันนะคะ แล้วเราจะกลับออกทางนี้ นั่นน่ะเลี้ยวออกเลี้ยวออก เขาไม่ไปเหรอ ทางนี้จะเป็นเอ่อทางเชื่อม สวนรถไฟกับสวนออกกำลังกายของสวนจตุจักร เราไปหาหยังกินกัน นี่ อันนี้เพิ่นขายน้ำเนาะ ขายน้ำขายพวก ของกินเล็กๆน้อยๆนะ แล้วก็เป็นที่จอดมอเตอร์ไซค์ เราจะมา เป็นจั่งใดกันแหน่เนาะจ้า คลิปนี้น้องก็พามารีแลกซ์หรือว่ามา อ่า เที่ยวเล่นหรือว่ามาบริหารสายตาหรือว่ามาพักผ่อนก็ว่าได้เนาะ เป็นวันหยุด มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ที่อยู่ป่าแฝกนั่นเองเนาะ หรือว่าป่า เอ่อ ต้นคมแฝกเนาะ ที่เพิ่นปลูกไว้แบบสวยงามมากๆเลยพี่น้อง ถ้าท่านใดอยากมาเที่ยวหรือว่ามาชม เพิ่นก็มีหลายๆมุมเนาะของสวนจ อ่า สวนรถไฟเนาะ มาเที่ยวกันได้เลยเนาะจ้า คลิปนี้ บ่มีหยังหลายแล้วก็บ่มีสาระเนาะ แต่ก็ได้ความแบบว่าสบายใจ อิ่มอกอิ่มใจนั่นเอง แบบว่ามาเที่ยวแบบ ธรรมชาติ อากาศดีเนาะ คลิปนี้ขอฝาก ช่องน้อยๆในอ้อมอกอ้อมใจ พี พี เอฟ ซี แหน่เด้อจ้า ถึงบ่ค่อยลงคลิปก็แบบว่าสิได้ อ่า สิพยายามอัปเดต อ่า ลงเรื่อยๆเนาะ อย่าฟ้าวถิ้มกันไปไสยัง อ่า อยากให้กดติดตามน้อง ไว้เนาะ คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวเราพ้อกันคลิปหน้าหรือว่าโอกาสหน้านั่นเองเนาะ สบายดี สวัสดีจ้า